ปั่นสองล้อสัมผัสวิถีชุมชนบ้านบางพลับ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยว ปั่นสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนในเดือนกันยายนที่บ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงคราม นำคณะผู้ประกอบการนำเที่ยวไทยทั้งในและต่างประเทศร่วมลงพื้นที่ จัดโปรแกรมชมจุดน่าสนใจในชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงอนุรักษ์ไว้จนได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยการันตี ครั้งนี้มีนายวันชัยเรืองอุดม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นำคณะผู้ร่วมเดินทาง ร่วมประเพณีตักบาตรขนมครกของชาวบางพลับ ณ วัดแก่นจันทร์ ซึ่งปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานเกือบร้อยปี เป็นงานใหญ่ประจำปีของชุมชน ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานสามารถลงมือทำขนมครกกับชาวบ้านได้ สร้างบรรยากาศของงานบุญให้อิ่มใจกันทุกคน ในส่วนของวิถีชุมชนและภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่นนั้น ได้นำชมศิลปะการทำซอมะพร้าว ที่บ้านพญาซอเป็นแห่งแรก ด้วยประสบการณ์อันยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีของพ่อครูสมพรเกตแก้ว กับพื้นฐานด้านดนตรีไทย ประดิษฐ์กะลามะพร้าวพันธุ์ชั้นดี เป็นซอมะพร้าวที่ดีที่สุดในประเทศไทย โดยพ่อครูยังมีศิลปะการอธิบายให้ความรู้ ตลอดจนให้นักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมอย่างเป็นกันเอง ทำให้เพิ่มประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากยิ่งขึ้น จากนั้นเข้าชมบรรยากาศสวนผลไม้จากคุณลุงสมทรง ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร ตลอดทั้งชีวิตที่ทุ่มเทกับงานเกษตร จนทำให้ประสบความสำเร็จ มีหน่วยงานที่สนใจศึกษาดูงานจากทั่วประเทศ คุณลุงนำชมสวนส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ พันธุ์พื้นเมืองของสมุทรสงคราม กับวิธีการดูแลแบบเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารเคมี เอาใจใส่ทุกขั้นตอน ทำให้ส้มโอของคุณลุงมีคุณภาพ หวานอร่อย และปลอดภัยแก่ผู้บริโภค อีกจุดสำคัญอันเป็นอาชีพของชาวสมุทรสงครามมากว่า สองร้อย ปี คือการปาดน้ำตาลมะพร้าว โดยการพัฒนาพันธุ์มะพร้าวเพื่อสร้างความสะดวกแก่การประกอบอาชีพ ปัจจุบันใช้สายพันธุ์มะพร้าวพันธุ์เตี้ย จึงสามารถขึ้นปาดตาลได้ง่าย และมีคุณภาพดี น้ำตาลหวานบริสุทธิ์ พร้อมสาธิตการเคี่ยวน้ำตาลเพื่อทำน้ำตาลปึก ใช้ประกอบอาหารให้รสชาติหวานหอมกลมกล่อม ความรู้และประสบการณ์ในการปั่นเส้นทางท่องเที่ยวบ้านบางพลับ ยังมีวิถีภูมิปัญญาไทยที่ทำให้ชุมชนได้อยู่กันอย่างพอเพียง ทั้งบ้านผลิตภัณฑ์จากถ่านผลไม้ บ้านคนเอาถ่าน คิดค้นกระบวนการเผาถ่านผลไม้ให้คงรูป เพิ่มมูลค่าสินค้าได้มากขึ้น บ้านทำผลไม้กลับชาติและขนมสัมปันนี ที่นำพืชผักสวนครัวผลไม้ทุกชนิด มาแช่อิ่มเก็บรักษาให้รับประทานได้ยาวนาน และการสาธิตทำว่าวจุฬาของคุณลุงอุดม ที่มองเห็นคุณค่าของภูมิปัญญามากกว่าเม็ดเงิน ยังคงอนุรักษ์งานศิลปะดั้งเดิมของจังหวัดสมุทรสงครามให้คงอยู่ เท่าที่กำลังจะทำได้
โครงการปั่นจักรยานที่ชุมชนบางพลับเนี่ยนะครับ เป็นชุมชนที่ มีวิถีชีวิตนะครับคำว่ามีวิถีชีวิตคือเป็นที่การให้นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้ได้นะฮะ โดยองค์มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะฮะและโดยเฉพาะวันนี้นะครับ เป็นวันที่สำคัญของชุมชนบางพลัดวันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบวันที่จัดงานตักบาตรขนมครกอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสัมผัสและเรียนรู้วิถีชีวิตในชุมชน บางพลัดนี้ซึ่งประกอบด้วยความหลากหลาย นะฮะตั้งแต่วิถีชีวิตการปลูกส้มโอ การปลูกผักปลอดสารพิษ และยังมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีกูรูที่สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของ เรียกว่าวิถีชีวิตชุมชนได้ขณะเดียวกันไฮไลท์ของชุมชนนี้นะฮะ ท่านเคยอาจจะไม่เคยได้ยินคือ การทำผลไม้กับชาติได้ก็ลองมาศึกษานะครับและโดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบท่านสามารถตักบาตรขนมครกในที่นี้ได้ครับเชิญครับ
ท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชุมชนบ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงคราม น่าจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ช่วยย้อนวันวาน และมอบประสบการณ์อันทรงคุณค่าแก่นักท่องเที่ยวได้ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างเข้าถึง และมอบความสุขจากการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง